ใช่เอามาต้มใหม่แล้วก็เอามาเอามีดมาหั่น สวยๆแล้วก็ผัดใส่ลูกชิ้นใส่หยังก็แล้วแต่เราชอบ
นั่นล่ะ สัมภาษณ์หน่อย
ค่ะ
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออย่างหนึ่งครับ
ชื่องามตาค่ะ
งามตาแล้ววันนี้ไปเอาหนอที่ไหนมานี่
ไปเอาบนดอยค่ะ
หนอนี่เป็นห้องวันนออย่างอะ
ไม่รู้ชื่อคนเมืองเรียก
อ๋อนี่กะ
ค่ะ
อ๋อนี่ หนอบนดอยแล้วมันต้นไผ่นี่มันต้นใหญ่เหรอ
ใหญ่เหมือนต้นไผ่ก็เหมือนที่เราปลูกตามบ้านที่ต้นที่เราปลูก ข้างๆบ้าน
อ๋อช่วยกำผมกำ เออกำไว้ เออแล้วมันสมมติว่าถ้าไปเอามานี่จะเอาไปทำมาอย่างครับ
เอาไปทำหน่อลอยฟ้าค่ะ
เอาหน่อลอยฟ้า
ค่ะ
วิธีการทำคือ
คือเก็บเปลือกแล้วก็เอาต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เอา ลวดน้ำร้อนประมาณ5 นาทีแล้วก็เอา ตะเกียบขี้ใส่ถุงแล้วก็มัด แน่นๆแล้วก็เอาห้อยไว้เลย
ห้อยไว้กี่วันครับ
กินได้เป็นปี2 ปีค่ะมันไม่เน่าค่ะไม่เสียแล้วก็เราไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไร
สมมติเนาะสมมติเอาหนอมาอีเนาะลองสาธิตว่าผมทำพอได้ก่อนเวลาจะทำนี่อะไรนี่สมมติได้มาอีก
เก็บเปลือกก่อน
แกะเปลือกก่อนรบกวนสาธิตผมพอ
<laughs>
แล้วก็คือผมแกะเปลือกเสร็จแล้วก็เอาไปต้มเป็นดุ้นนี่เลยครับ
ค่ะค่ะใช่
ไม่ได้เอาซอยเลยเนาะ
ไม่ได้ซอยค่ะ
เอาเป็นต้มเอาแกะเปลือกออกก่อน
ค่ะ
แล้วก็ไปต้ม
ค่ะ
น้ำเดือด
ค่ะ
5 นาที
ค่ะ
แล้วก็เอาขึ้นมา
เอาตะเกียบขี้ใส่ถุงแล้วก็มัดตอนร้อนๆเลยแล้วก็เอาเชือกฟางมัดแล้วก็เอาห้อยไว้
อ๋อแล้วถุงหนึ่งใส่กี่อันน่ะ
แล้วแต่เราใส่กี่อันก็ได้ค่ะใส่ประมาณ10 กว่าอันบางที่บางถุงใหญ่ก็ใส่20 กว่าอันแล้วแต่เราใส่ให้มันพอประมาณกินคาบหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
โอ้หน่อลอยฟ้าแล้วก็ถุงน้ำมัดไว้เลยถ้าจะเอามากินก็เตมา
ค่ะ
เอาไปทำอย่างอื่นได้
ค่ะ
แล้วมันจะมีรสส้มก่อน
ไม่มีไม่เปรี้ยวไม่ส้มเลยตอนจะกินก็เอามาต้มอีกรอบ
อ๋อมาต้มแหมรอบแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
แค่เอามาผัดแล้วแต่เราชอบค่ะ
อ๋อ เออได้ไปซ่อทางดอยมานี่
ค่ะ
ดอยไหนนี่
ดอยข้างบนค่ะ
ใช่ เออผมได้ยินว่าหน่อลอยฟ้ากันเลยแปลกใจว่าคือลอยฟ้าคืออย่างทำแบบไหน
เอาห้อยไว้ข้างบนก็เลยเขาก็เลยเรียกกันอย่างนี้
อ๋อ แล้วหน่ออื่นได้ก่อ
ได้ค่ะทำหน่อส้มอะไรก็ได้แต่ว่าปกติหน่อนี้ก็จะไปทำเป็นหน่อลอยฟ้า
ถ้าเป็นหน่ออย่างอื่นน่ะหน่อสมมติหน่อไม่บงไม่ซางเนี่ยได้ก่อ
ได้ทำได้เหมือนกัน
เหมือนกัน
ค่ะ
อันนี้ได้นักเลยขนาดนี้เนาะ
ค่ะเพราะว่าจะทำกินเป็นปีเลยก็เลย หลายๆคนเราไปทำไว้เวลามีญาติพี่น้องมาหาก็เอาแบ่งๆให้เขาไปกิน
อันนี้เป็นถุงนี่แม่นนอหมดเลย อ๋อ อันนี้ตะกร้านี่บอกตะกร้าอย่างครับ งามดี
เรือเป๊อะ
เป๊อะเหรอ
ค่ะ
อ๋อ อันนี้คือวิธีการทำหน่อ <laughs> เปิ้นทำหน่อ หน่อลอยฟ้า ผมก็บ่ฮู้ว่าหน่อลอยฟ้าคือหยัง เลยลองต้องมาถาม อ๋อ อันนี้คือเป๋นหน่อหมดเลยนะครับ จะหมดจะจุ่ม นี่ นี่ เออ หน่อลอยฟ้า เปิ้นปั๋นหื้อมาทดลองกิ๋น ขอบคุณคุณงามต๋านักๆ เลยนะครับ
ค่ะ
ตี้เอาหน่อหื้อไปจิมผ่อกิ๋นเนาะ
ค่ะ
แล้วบ้านอยู่ไหนครับ
อยู่บ้านแม่เมยนี่ค่ะ
อ๋อ บ้านแม่เมยนี่บ่ดายเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับ อันนี้ครับ ผม อันนี้เป๋นอย่างในอ่างเก็บน้ำอย่างในแม่เมย
ค่ะ
อันนี้คือเป๋นบริเวณอ่างเก็บน้ำแม่เมย เป๋นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่ทากะฮะ ตอนนี้มีคนมาแอ่วนักขนาดเลย เออ